ครีมทาตัว ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ เพราะเขาวางปะปนกันมากเลย ก็ประมาณ สองจุดสอง กว่าๆนี่แหละ street food sweet chili สองจุดห้า ยูโร chickpea ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็อันนี้ ศูนย์จุดเก้าเก้า
ไม่มีกระป๋องอื่น บุบๆนิดหน่อย
เอาเหรอ มันบุบเหรอ ไม่เป็นไรมั้ง
อืม
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เขียว ศูนย์จุดเก้า เขียวแดงเหลือง
เขียว โอ้
อันนี้ผลไม้แห้ง ไม่รู้ว่าใช่ลูกเกดหรือเปล่า แต่ว่าลูกมันกระจิ๋วเดียวเองอะ หนึ่งจุดสองเก้า มูสลี เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมเนี่ย สามยูโร อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ด ยูโร อันนี้ หนึ่งจุดสอง ยูโร บีทรูท หนึ่ง ยูโรอ่ะ แล้วก็ผัก อันนี้มีผักสลัด เอาไว้ทำสลัดอย่างเดียวเลย เอาอันนี้ไปทำกับข้าว ซื้อซอสแบบเนี้ย แล้วก็ใส่ผักอะไรก็ได้ สองจุดห้า ยูโร เฮลมัน สองจุดเจ็ด ยูโร
<chuckles>
โยเกิร์ต เก้าร้อย กรัม ไม่รู้ดูราคายังไงเนอะ มีตั้งหลายราคาเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ สาม ยูโร พิซซ่า ไม่รู้ราคา เพราะว่าราคามันหลายมากเลยอ่ะ น่าจะประมาณสามกว่าๆ แล้วก็ไก่ฉีก สี่ยูโร ขนมปังข้าวโพด หนึ่งจุดเจ็ด ยูโร หนึ่งจุดสี่ ยูโร อุ๊ย ใช่ไหม ขาไก่ เอาอันนี้อันหนึ่ง หนึ่ง ยูโร อันนี้อันหนึ่ง ศูนย์จุดสาม ยูโร เอาอันนี้อันหนึ่ง สอง ยูโร ช้อปปิ้งไปที่ Market In สี่สิบสี่ ยูโร สรุปว่าพิซซ่า สามจุดแปด ยูโร ครีมทาตัว สี่จุดห้า ที่ป้ายอ่ะเขาเขียนแค่หลักสองเองเนาะ ไม่เกินสามเนาะ แต่พอคิดจริงๆแล้วแพงขึ้นได้ยังไงอ่ะ ของที่ซื้อมาวันนี้ขนม ครัวซอง ไก่ ผัก ผักพวกนี้จะไม่แพงเท่าไหร่ ไม่เกินหนึ่งยูโร บางทีก็ ศูนย์จุดห้า อันนี้ขนม มุสลี โยเกิร์ต พิต้า แล้วก็พวกถั่วๆ ของที่ซื้อมาวันนี้ ทั้งหมด สี่สิบสี่ ยูโร หนึ่งจุดสอง ยูโร
รู้สึกจะเหนียวเหนียว
อะไร
โอ้โคตรอร่อยเลย
อะอร่อยเหรอ อะไรอ่ะ มันคืออะไร กะละแมเหรอ
ไม่ใช่กะละแมกะละแมมันก็ต้องเหนียวใช่ไหมมันเหมือน
ของกึ
เนื้อถั่วแต่ว่ามันเป็นถั่วที่แบบว่าไม่ได้กรอบๆหรืออะไรเออเนื้อถั่วกวนแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้กรอบมันไม่ได้อะไรมันมัน
ถั่วกวน หวานไหม
เหมือนช็อกโกแลตที่เป็นรสถั่วอะ
อ๋อ รสชาติเหมือนช็อกโกแลตเลย โอ้ยหวาน อืมแต่อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ
คือบรรยายไม่เก่ง ถ้าบอกว่าอร่อยอย่างเดียวจบไปแล้ว
เหมือนถั่วที่เอามากวนน่ะ แต่ว่ามันเหนียวเหนียว แล้วก็อร่อย
ถั่วกวนจนเป็นเนื้อเหมือนช็อกโกแลตแท่ง
ฮันวัส
ก้อนๆนั่นเหรอ
คือคำว่าฮันวัสเนี่ยมันคืออะไรก็ได้ที่มันเอามากวนน่ะ
เออเนาะประเทศพวกนี้เขาจะมีขนมแบบนี้เยอะกว่า
แถวโรมาเนีย บุลแกเรีย แถบตะวันออกอ่ะ Middle East เนี่ยจะเยอะ อินเดียก็มีอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าแต่ละประประเทศมันก็จะไม่เหมือนกัน มันจะมีสูตรของเขาเอง แต่อันนี้อร่อยมากเลยนะ ในเมื่อเขาให้พิซซ่าหน้าน้อยมา เราก็เลยต้องแต่งหน้าเอาเอง เข้าเตาอบ กี่นาทีไม่รู้เดี๋ยวดูเอา ว่ามันสุกหรือยัง เพิ่มแครอทเข้าไปหน่อย เสร็จแล้ว โอ้ยร้อนมาก นี่คือหน้าตา พิซซ่าแฮม โอ้ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็คุ้มนะเนี่ย กินแค่คนละสองชิ้นก็พอมั้ง เยอะเกิน เดี๋ยวอ้วน เนี่ยสองชิ้นก็เต็ม พิซซ่าไม่หวงออริกาโน ใส่ออริกาโนแบบเต็มที่ ถูกมาก ใส่นี้เพิ่ม โตแล้วจะใส่ซอสมากแค่ไหน ไม่ต้องกลัวโดนแม่ว่า ผู้ใหญ่ชอบว่าไงว่าใส่ซอสเยอะเกินไปแล้ว
อ๋อแสดงว่าผู้ใหญ่ไม่กินซอสใช่ไหม
ผู้ใหญ่อยากกินแต่ว่าเห็นเด็กกินไง เราก็เลยบอกว่าอย่ากินยั่วได้ไหม
อ้าว อ๋อ อืมพิซซ่ากรอบอร่อย
ไออันเนี้ยหาใส่กับอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ใส่ได้ถ้าอยากใส่
ไม่รู้จะใส่กับอะไร
เออ
เฮ้ย เอาไว้ข้างๆก็ได้มั้ง
เป็น พวกชอบลอง
ควรใส่หรือไม่ควร
เป็นพิซซ่าน้ำปลาหวาน
<laughs> แม่อร่อยใช่ไหม
อร่อยเดียว
แล้วจริงๆมันควรต้องใส่กับอะไร รสชาติแบบนี้ มันกินกับอะไรเนี่ยอันนี้ ถ้ามีมะม่วงอะโอเคเนาะ มะม่วงเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าอะไรอะสับปะรดหรือแอปเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องลองหลายๆอย่างแต่ที่แน่ๆคือกับสลัดแต่ว่าอันนี้ก็อร่อยดี
ใส่กับสลัดดีกว่าเนอะ แบบพวกคล้ายๆกับตำผลไม้รวมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมหรือว่าผสมซอส
อุ้ยไม่เข้ากันหรอก เช้านี้กินสลัดเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือมีพิซซ่า มีพิซซ่าพิเศษ พิซซ่าอะไรรู้ไหม พิซซ่าของเหลือจากเมื่อคืน
ช่วงมานี้ไม่ได้กินพิซซ่าเลยนะ
เมื่อวานนี้ทำพิซซ่า มันก็กรอบข้างนอกนะ แต่รู้สึกว่าข้างในมันก็สุกแหละ มันก็สุก แต่ว่ามันนิ่มๆข้างในอ่ะ ไม่รู้มันเป็นสูตรของเขาหรือเปล่านะ วันนี้ก็เลยเก็บเอาไว้แล้วก็เอามาอบอีกทีหนึ่ง
อืม กรอบอร่อยไม่แพ้กันเลย
ของหวานเหมือนเดิมทุกเช้า โยเกิร์ต แล้วก็ของหวานก็คือมีส้มมีฮันวัส
อืม
แล้วก็ฟิกเชื่อม ผลไม้เชื่อม
อืม
แล้วก็ลูกเกด เอ๊ะลูกเกดทำไมมันลูกมันเล็กอ่ะ
อืมอืม
มันใช่ลูกเกดหรือเปล่า แล้วก็มีอันนี้
โอโจ้เคลือบช็อกโกแลตไม่ใช่
ขาไก่ไส้
<laughs> ขาไก่หวาน
น้ำผึ้งเคลือบช็อกโกแลต วัตถุดิบที่มีประโยชน์และราคาถูก ถั่ว อันนี้ถั่วแดง อันนี้ถั่วชิคพี ถั่วลันเตา ถูกมาก กระป๋องหนึ่งไม่ถึงหนึ่งยูโร กินได้นาน กินได้เยอะ ไฟเบอร์สูง โปรตีนสูง เอามาใส่กับอะไรก็ได้ วันนี้กินปลา ปลานี่ชิ้นใหญ่นะ แต่ว่าเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง กินแค่ครึ่งเดียวพอ แล้วก็ไม่ว่าจะใส่อะไรไปก็ตาม จะต้องมีซอสอะไรบางอย่าง ซอสทำกับข้าว ใส่ไป มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต มีซอส แค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว ส่วนแป้งก็คืออันนี้ พิต้า เอาไปอบ เสร็จแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ อุดมไปด้วยสารอาหารไฟเบอร์และโปรตีน ส่วนความอร่อย เอิ่ม พิต้าพับครึ่ง เมื่อกี้จีชิมแล้วมันเค็มละ <laughs> หนักมือไปหน่อย
อืมมันก็ลาบเลย
เฮ้ย มีเผ็ดช่วยใช่ไหม
เออมีเผ็ดด้วยมีเปรี้ยวด้วยมีเค็มด้วย
<laughs> เปรี้ยวด้วยเหรอ ไม่ได้ใส่อะไรเปรี้ยวเลย
<laughs> อ่ะไม่รู้สิมันความรู้สึกเหมือนลาบ
เออเออเอามาใส่อะไรเปรี้ยวๆหน่อยไหม
อืมอืมมี
ใส่อันนี้เพิ่มความเปรี้ยว แล้วก็อันนี้เพิ่มความเปรี้ยวและหวาน อุ๊ยปะบะจะปะปะจะทำไมไม่ทำรูให้มันเล็กๆหน่อย ไหนลองคนๆแล้วก็ชิมใหม่สิ ชิมไปเติมไป
อืมอืมอืม ต้องชิมให้น้อยที่สุด ยังเข้มข้นอยู่รู้สึกยังไม่ค่อยต่างจากเมื่อกี้อะไร
ตึง เราก็ใส่ชีสลงไป ทุกอย่างมันจะอร่อยขึ้นทันทีเพราะชีส น้ำกล้วยเมลอน สองยูโร แอปเปิลแครอทส้ม สอง เอ้ย หนึ่งจุดเก้า ยูโร อันนี้ หนึ่งจุดสอง ยูโร สามจุดห้า ยูโร ผัก ศูนย์จุดแปด ยูโร พิโคล่า หนึ่งจุดสอง ยูโร แครอท ศูนย์จุดหก ยูโรเองเหรอ แครอท ศูนย์จุดหก ยูโร ผักสลัด ศูนย์จุดเจ็ด ยูโร น้อยๆ สามจุดหนึ่งสอง ยูโร อันนี้น่าสนใจดีนะ เหมือนหม้อข้าวหม้อแกง แต่ไม่ใช่หรอก มันน่าจะเป็นชีสนั่นแหละ อันนี้ละกัน ประมาณ หนึ่งจุดห้า ยูโร เนยแข็ง สองจุดสองห้า ยูโร ชีส สามจุดแปดหก ยูโร พีชแช่อิ่ม สองจุดสอง ยูโร แล้วก็เชอร์รี่ สองจุดแปด ยูโร ลูกแบบนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ อ้าว เอ๊ะ ทำไมข้างหลังมันไม่ใช่ มันลดจริงไหม มันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้มั้ง มันหน้าตาเหมือนกันเลย ก็เอา เอาไปเถอะ สองจุดหก ปึ๊บ สามจุดหก ยูโร เขียนยุโรป mix ใช่ไหม ก็คือเป็นแบบนี้เหรอ เอ้ย ยุโรป mix คืออันนี้ สีไม่สวยเลยอะ Mediterranean mix อันนี้ดีกว่า สเปน mix หนึ่งจุดเจ็ด ยูโร วันเกิดย้อนหลัง ให้เลือกของขวัญวันเกิด
ยังกินเค้ก
เอาอันไหน มีให้เลือกหลายแบบ
แต่มีแต่อันนี้ <chuckles>
เหมือนเค้กนะ มันเป็นฮันว่า
มันว่า เอานี้แล้วกัน นี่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 
อ่ะ อันนี้ หกจุดเจ็ด อันนี้ ห้าจุดสอง
อ่าทำไมเค้กเอาอันเล็ก
<laughs> เอาอันนี้ด้วย เอาอันนี้ด้วย หนึ่งยูโร แล้วก็อันนี้ เอาอันเล็กๆหน่อยดิ
เผื่อจะได้เพิ่มอีกสักแท่งสองแท่ง
สี่จุดสองแปด ยูโร ซื้อทั้งหมดสองตะกร้า ดูซิราคาเท่าไหร่ จี้เดานะ ประมาณ ห้าสิบห้า ยูโร เมื่อกี้เดาว่า ห้าสิบห้า ใช่ไหม ตอนแรกๆมันคิดออกมาแล้วมันได้ เจ็ดสิบสาม โอ้ เจ็ดสิบสาม เนี่ย แล้วพอสรุปออกราคาออกมาแล้วได้ ห้าสิบสาม ยูโร
เย่
เอ๊ะ มันลดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
จี้เดาถูก ซื้อของจนจำได้เลยว่าราคาน่าจะประมาณไหน สองถุง ซูเปอร์ชื่อนี้ ชื่อที่อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกเลย
รู้แต่ว่าตัว
ยูโอ
U ก็คือตัว M ขึ้นต้นด้วยตัว M
เหมา
M A O เหมา เหมาเลยสิอะไรประมาณนี้
เหมาเออ คติสอนใจ ตอนขามาเรามองไม่เห็นไอ้ป้ายซูเปอร์เลย เราก็รู้สึกว่ามันไกล
บ้านของเราอยู่ตรงนั้น นี่นี่นี่
อ่า
ตรงป้ายขาวๆตรงนั้น แล้วเราก็จะไปซูเปอร์สีแดงตรงนั้น ซึ่งเราเดินฝั่งนั้น แล้วเรามองไม่เห็น ไม่เห็นป้ายสีแดงนั้นเลย ก็เลยรู้สึกว่ามันไกลจัง
ว่ามันไกลก็ยังบอกว่าเอ้ยทำไมมันไกลจังวะวันนั้นเหมือนเดินใกล้ๆแต่พอขากลับเราเดินฝั่งนี้ แล้วเห็นปลายทางคือบ้านเราอยู่ตรงนั้นรู้สึกเอ้ยทำไมมันใกล้จังวะ มันก็เลยเหมือนกับว่าอะไรที่ทำครั้งแรกๆอ่ะมันจะรู้สึกยากไม่เห็นหนทางแต่ว่าพอเราได้มีประสบการณ์ได้ผ่านมาบ้างแล้วแล้วเรามีเป้าหมายเราก็จะรู้สึกมันอยู่ใกล้ขึ้น
ทั้งๆที่แบกของตั้งหลายโลด้วยนะ
เดินตัวปิวยังรู้สึกว่าไกลแต่แบกของกลับรู้สึกว่าใกล้
เออ อันนี้คือของที่ซื้อมาทั้งหมดวันนี้ ราคา ห้าสิบสาม ยูโร มาชิมอันนี้กัน หม้อข้าวหม้อแกง มันคืออะไร
เปรี้ยวอะ
อ่ะ เปรี้ยวเหรอ
เหมือนโยเกิร์ตเปรี้ยวๆ
อ้าวเหรอ
ที่ที่เนื้อเป็นอะไร <laughs> เนื้อเป็น
มันอร่อยไหม
กลางๆนะ
หรอ เอาไปทำกับข้าวใช่ไหม
สงสัย
ไม่สนใจรสชาติสนใจคำว่าอร่อยหรือไม่อร่อย อืม นี่มันโยเกิร์ตชัดๆเลยนี่หว่า ทำไมต้องมาใส่หม้อด้วย คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะเอาไปอบหรือเปล่า เนี่ยเขาเอาหม้อมาให้อบอ่ะ
อ๋อ
Happy birthday to you Happy birthday my dear Obi
อืม
Happy birthday to
อืม
you <laughs> ถามว่ามันต่างกับปกติตรงไหน
ไม่ต่าง ต่างกันตรงที่มาร้องเพลงวันเกิดให้
คล้ายๆเมดคาเฟ่ไง เมดคาเฟ่
อ๋อ ไม่เห็นแต่งตัวเป็นเมดด้วย
เชิญค่ะนายท่าน นายท่านต้องทำมือเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะคะ
เอ๊ะไม่ใช่เมดเป็นคนทำเหรอ
นายท่านต้องเป็นคนกินต้องเป็นคนทำอย่าเถียงเมดนะคะ เดี๋ยวเมดจะโมโหนะคะ
อ่า
เดี๋ยวทำรูปหัวใจก่อนสิคะ รูปหัวใจ เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่พลังลงไปค่ะ
หัวใจ อืมใส่พลังเองเหรอ
ไม่ใช่ค่ะนายท่าน นายท่านต้องทำรูปหัวใจ แล้วก็ใส่พลังลงไป
อ๋อ
แล้วก็พูดว่า คาวาอิ คาวาอิ คาวาอิ
เอ็นี่มันอยู่กรีซไม่ใช่เหรอ
เอาไม่ใช่เหรอ
เราว่าอีคาอีคาอี อืมเป็นส้มด้วยส้มช็อกโกแลตฮันวาส
ขนมปังปิ้งทาช็อกโกแลตและบลูเบอร์รี่
นี่นี่ตรงนี้ช็อกโกแลต
นายท่านกินแบบผู้ดีมากเลยค่ะ เขาใช้มือกินไม่ใช่เหรอคะ ขนมปังปิ้ง
เอาออกกล้อง อืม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 ช็อกโกแลตก็เป็นช็อกโกแลตพิเศษนะไม่ใช่ช็อกโกแลตปกติ
เอ้
ช็อกโกแลตน้ำผึ้ง
เค้กวันเกิดของจี้
อ้าว
วันเกิดอยากจะกิน สองยูโร
นี่คือเค้กเหรอนึกว่าน้ำช็อกโกแลต เฮ้ยมันยุนยุน
วิหยุมด้วย หยุมด้วย ไหนจิ้มลงไปลึกๆดิว่ามันเป็นยังไง
อ๋อข้างล่างก็เป็นเนื้อเค้ก
อ่ะมีเค้กด้วยเหรอไหนไหนเนื้อเค้ก
นี่ นะช็อกโกแลต นี่นี่
เออเออเออฝัดเปล่าเขาเรียกฝัดคล้ายๆเนื้อเค้กที่ชุ่มไปด้วยช็อกโกแลต กินวันละช้อนก็พอนะ
อืมถ้าสองยูโรไม่ใช่เหรอ
อร่อยไหม
<laughs> อร่อยที่สุดตั้งแต่กินขนมที่นี่มา
บอกแล้วว่าให้ลองของใหม่ๆ ไม่ใช่กินแต่ของเดิมๆ
เอ้าก็ซื้อรสอื่นมาด้วยก็ได้
กินทีละถ้วยสิ อันนี้จิหยิบมาเองแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย มันยุ้ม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 เห็นไหมที่มันเด้ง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 อย่างเงี้ยเออกินแค่นั้นแหละ
เก็บแล้ว
เค้กวันเกิดของจี
ผมไม่ใช่ของคาวนะ
ของหวาน
เหมือนวุ้น เป็นวุ้นเปรี้ยวแต่เป็นเปรี้ยวแบบว่าเหมือนเปรี้ยวผลไม้อะไรเงี้ย
เปรี้ยวหวานไหม
ก็มีหวานอยู่นิดนึงไม่
อร่อยไหม
ก็โอเค อร่อยดี
กินผสมกันก็ดีนะ
อืมอืม
ช็อกโกแลตมันหวานไง อันนี้เปรี้ยว
ของหวานแน่นอน
เปรี้ยว องุ่นแน่เลย มีรสมี แต่มันองุ่นมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไง ก็อร่อยดี เหมือนผสม cinnamon ด้วยอ่ะ ซึ่งจิมไม่ชอบ
อ่า
cinnamon เหมือนอีคิวซัง <laughs> cinnamon ใช่ไหม cinnamon กินช็อกโกแลตดีกว่า อืม อันนี้แหละของจี้หมดเลย
อ่า
ผสมกันกลายเป็นฟัดทรงเครื่อง